สวัสดีครับผมแซมพันไม้แต่ละคนก็จะมีดอกไม้สวยๆประจำดวงใจตัวเองเพราะว่าทุกคนเกิดมาก็ล้วนแต่เคยเห็นดอกไม้ทำให้เราชื่นชอบดอกไม้ที่แตกต่างกันไปคลิปนี้ผมได้รวบรวมดอกไม้ที่สวยที่สุดในโลกสิบชนิดมาให้ทุกคนได้ดูกันจะมีความสวยมากน้อยแค่ไหนจะมีดอกไม้อะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ สิบ อันดับดอกไม้ที่สวยที่สุดในโลก หนึ่ง ดอกดาหลาเป็นดอกไม้ที่น่าหลงไหลมี สี่สิบสอง สายพันธุ์เป็นดอกไม้ที่มีความสวยงามนอกจากนี้ยังมีเกรดที่ต่ำซึ่งใช้ในการสร้างอาเรและการออกแบบเส้นขอบตามโครงสร้างรูปร่างและความทวีคูณช่อดอกจะแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มมีสายพันธุ์ที่คล้ายกับดอกเบญจมาศ สอง ดอกเจอราเนียมเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่สวยที่สุดสำหรับบ้านและสวนเป็นดอกไม้ที่มักนิยมนำมาปลูกประดับบ้านและสวนมากที่สุด สาม นกกระยางออร์คิดเป็นดอกไม้ที่ไม่เหมือนใครเนื่องจากเป็นดอกไม้ที่ไม่ได้มาตรฐานรูปทรงแปลกตามีสีขาวเหมือนหิมะโปร่งใสมีรูปร่างเหมือนนกบินได้เป็นดอกไม้ที่มีความสวยงามและแปลกตาที่สุดในโลก สี่ ดอกกัซซาเนียเป็นไม้ที่มีต้นกำเนิดมาจากแอฟริกาใต้ชอบอยู่ในสภาพอากาศที่อบอุ่นโครงสร้างของกลีบดอกคล้ายกับดอกคาโมไมล์ช่อดอกจะมีสีส้มสีเหลืองสีน้ำตาลแดงจะใหญ่กว่าตาดอกจะตอบสนองต่อแสงและเงาอย่างรวดเร็วเมื่อโดนแสงจะปิดและเปิด ห้า ดอกบัวเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวอมชมพูมีเสน่ห์จะเปิดรับแสงในช่วงเช้าและปิดในตอนเย็นเป็นไม้ที่นิยมนำมาจัดในแจกันและถ้าสังเกตก่อนพระอาทิตย์ขึ้นดอกจะตูมขึ้นปรากฏเหนือผิวน้ำในเวลาไม่กี่วินาทีต่อมาดอกบัวตูมก็จะกลายเป็นดอกไม้ที่ละเอียดอ่อนถัดจากนั้นก็จะมีอีกดอกหนึ่งและก็ดอกหนึ่งบานไปเรื่อยๆเป็นภาพที่สวยงาม หก โลตัสเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ในพระพุทธศาสนาอาจเป็นเพราะเกิดจากความสมบูรณ์แบบไร้ที่ตินอกจากผิวใบจะลอยขึ้นเหนือน้ำยังมีใบไม้ใต้น้ำกลีบดอกสีเหลืองรายล้อมไปด้วยกลีบดอกสีชมพูหรือสีเหลืองอ่อนมีต้นกำเนิดในดินแดนนครรัฐโนดามีความสวยงามมาก เจ็ด ดอกไฮเดรนเยียเป็นดอกไม้ที่มีสีสดใสบานตั้งแต่ต้นฤดูใบไม้ผลิไปจนถึงปลายฤดูใบไม้ร่วงเป็นดอกไม้ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินมักนิยมนำไปทำช่อดอกไม้เจ้าสาว แปด ดอกทิวลิปเป็นดอกไม้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกมีวิวัฒนาการล้านกว่าปีมาแล้วและได้แผ่ขยายไปทั่วโลกมีอาณาจักรกว้างใหญ่สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้จึงอยู่ในดินแดนใหม่ๆได้ดีดอกจะมีหลากหลายสีเช่นขาวเหลืองแดงส้มแต่ดอกทิวลิปสีดำถือเป็นการสร้างพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด เก้า ดอกบีโกเนีย เป็นดอกไม้ที่มีพุ่มสูง สี่สิบ เซนติเมตร ปกคลุมด้วยช่อดอกสีเหลืองขนาดใหญ่ มีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน ยี่สิบ เซนติเมตร ปลายหยักกลีบจะแต้มไปด้วยสีแดง ดอกจะบานตั้งแต่ปลายฤดูใบไม้ผลิไปจนถึงกลางฤดูใบไม้ร่วง และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ สิบ ดอกกุหลาบ ทันทีที่ได้ยินชื่อดอกไม้นี้ ก็บ่งบอกว่าเป็นดอกไม้ที่สวยที่สุดในโลก เป็นราชินีแห่งดอกไม้ ราชินีของกลิ่นหอม เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักความหลงไหล กุหลาบปรากฏตัวครั้งแรกในกรุงโรมโบราณในรัสเซีย มีการเติบโตอย่างหนาแน่น และแผ่ขยายมาจนถึงปัจจุบันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดอกไม้ทั้ง สิบ ชนิด เพื่อนๆชอบดอกไหนกันบ้าง หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็ช่วยกันกดถูกใจ สามารถแนะนำติชมกันได้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ติดตามผมได้สองช่องทางที่เพจ Facebook และ YouTube ช่องแซมพันไม้ กดติดตามกันไว้แล้วพบกันใหม่กับผม แซมพันไม้ครับ